ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยว่าเนี่ยโอ้โหทั้งทั้งปอเพราะปอเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้ก่อนนะ เมื่อวานนี้ในรายการทีวีช่องหนึ่งทำให้วันนี้แซนมาสำทับ ข้อมูลของปอว่าเป็นเรื่องจริงยืนยันสองคนวันนี้นักข่าวไปถามทนายตั้มว่าคิดยังไง ที่สองคนเขาออกมาแฉโอ้โหทนายตั้มเนี่ยไปบอกให้เขาเนี่ยโทษคนใดคนหนึ่งทั้งๆที่มันไม่ใช่ความจริงทนายตั้มบอกไร้สาระ มาเอาในช่วงที่เขาเนี่ยกำลังเป็นประเด็นอยู่เหมือนคล้ายๆกับว่า ต้องการจะมาทำให้เขาเนี่ยตกต่ำลงไป ส่วนประเด็นหลักนะครับเรื่องของเศรษฐีนีที่ฟ้องว่าฉ้อโกงเงินสองล้านยูโรหรือว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ก็เห็นว่าเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้หนักใจอะไรเลยพร้อมต่อสู้คดีพิสูจน์ความจริงด้วย ไปไล่เรียงกันนะครับวันนี้ทนายตั้มให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากเดินทางมาร่วมฟังคำพิพากษาศาลจังหวัดกาญจนบุรีคดีหวยสามสิบล้านคือคดีหลักมันจบไปแล้วช่วงหลังนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเบิกความเท็จการหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนานาที่มันมีคดียิบย่อยอีกหลายคดีนะครับก็มาตาม คดีต่างๆกันต่อไปวันนี้เขาไม่ได้ถามคดีสามสิบล้านแล้วครับมาถามคดีเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
อืม
ก็ถามว่าพี่อ้อยเศรษฐีนีชาวไทยเนี่ยที่เขาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเขากล่าวหาว่าไอ้เงินก้อนเนี้ยเขาไม่ได้ให้โดยเสน่หานะคุณนั่นแหละฉ้อโกงเขาไป ทนายตั้มบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกหนักใจในคดีนี้ และยังคงยืนยันตามข้อเท็จจริงที่เคยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนไป โดยในขณะนี้อยู่ระหว่างให้ทีมงานของบริษัทสิทราลอเฟิร์มเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆสำหรับใช้พิสูจน์ความจริงต่อสู้คดีในชั้นศาล ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจหรือกังวลใจใดๆเกี่ยวกับคดีนี้เลย นักข่าวก็ถามต่อครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าเขาให้โดยเสน่หา หากเป็นความจริงเอ๊ะทำไมเขาฟ้องอ่ะ เพราะเจ้าตัวเขาเป็นคนให้ถ้าให้โดยเสน่หาแต่เจ้าตัวที่เป็นคนให้เงินเขากลับมาฟ้องทนายตั้มก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ยืนยันว่าสิ่งที่ตนพูดมันเป็นเรื่องจริง
เออ อืม อ๋อ
อาจบางบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลาผมเข้าใจตอนนี้ผมจริงๆผมไม่อยากให้สัมภาษณ์หรอกบอกตรงนะเพราะว่าพูดไปมันก็เท่านั้นครับเพราะว่ายังไงคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะครับ
แล้วทนายตั้มยืนยันว่าเอ่อเงินจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดล้านนี่เป็น โดยการให้ด้วยการเสน่ห์
อย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ทุกอย่างครับออกรายการเนี่ยผมไม่กล้าไปโกหกผ่านสื่ออยู่แล้วนะแล้วผมเป็นทนายความนะครับผมทำอะไรทุกอย่างผมมีหลักฐาน
แล้วทำไมเสน่หาไอ้เจ้าของเงินเขาถึงแจ้งในข้อหาฉ้อโกง
อันนี้ผมไม่ทราบครับก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่า เอ่อไอสิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วผมก็คงจะไม่รีบไปให้การนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเวลาทำงานน้อยถ้าผมไปมอบตัวเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็เอ่อคดีมันจะได้อะไรแค่สี่ผัดเท่านั้นเองนะครับผมจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเรียกผมไปผมถึงจะไปนะครับ
ส่วนประเด็นวิวาทะกับคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคือเรื่องเนี่ยย้อนความนิดนึง มันมาจากว่าที่ทนายตั้มเขาไปพูดเรื่องเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านว่าได้โดยเสน่หาในรายการโหนกระแสเนี่ย คุณสนธิก็ออกมาโต้ข้อมูลผ่านโดยทีมงานของผู้จัดการเขา ก็บอกว่าแต่อีกมุมหนึ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่โดยเสน่หานะมันมาจากการฉ้อโกง ทนายตั้มก็โอ้โหท้ากินชงกินฉี่อะไรกันก็ว่ากันไป
อ่า อ่า
ทำให้คุณสนธิเนี่ยเขาจัดหนัก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและล่าสุดวันนี้เพิ่งจะโพสต์คลิปแล้วก็บอกข้อมูลบอกว่า จริงๆผมเนี่ย คุยกับคุณอ้อยเศรษฐีนีชาวไทยที่ฝรั่งเศสเขามาร้องเรียนเรื่องนี้กับคุณสนธินานแล้ว
อืม
และวันที่นั่งคุยกับคุณอ้อยเนี่ย คุณสนธิเขาก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปแล้วก็มีบก.อาวุโสของผู้จัดการก็นั่งสัมภาษณ์คือเป็นหลักฐานชั้นดีอ่ะวันนี้เขาก็เปิดทีทรงทีเซอร์อะไรกันก็ว่ากันไป นักข่าวก็เลยถามทนายตั้มว่าเอ๊ะยังไงเพราะคุณสนธิเขาจะมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่ม ทนายตั้มบอกตัวเองไม่ไม่มีอะไรจะไปฝากถึงคุณสนธิ ก็ขอให้รอดูการพิสูจน์ความจริงในกระบวนการของกฎหมายต่อไป และส่วนตัวพี่อ้อยเองตนก็ยืนยันว่าจนถึงตอนนี้ตนยังไม่ได้มีการติดต่อไปเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้น ตนยืนยันว่าในตอนนี้ยังไม่มีความคิดจะฟ้องกลับหรือดำเนินคดีใดๆกับพี่อ้อยอย่างแน่นอน และบอกว่าตัวเองนี่ เป็นคนที่ถูกโฉลก กับคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆอย่างวันนี้คดีลุงจรูนผมได้ทำคดีนี้ทำให้ผมมีชื่อเสียง อย่างพี่อ้อยถูกรางวัลใหญ่ที่ต่างประเทศ
อ๋อ
ก็ให้เงินให้ทองผม
อ๋อ
เรียกง่ายๆคือฟ้าลิขิตเอาไว้แล้ว ลองฟังดูฮะ
คือต้องบอกงี้ครับว่าตัวผมอ่ะ มันถูกโฉลกกับคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะอย่างคดีวันนี้ลุงจรูนเนี่ยผมได้ทำคดีนี้ทำให้ผมมีชื่อเสียงนะครับอย่างพี่อ้อยเนี่ยนะก็ถูกรางวัลที่รางวัลใหญ่ของที่ต่างประเทศมาก็ให้เงินให้ทองผมนะครับผมก็ถูกโฉลกกับ อย่างเงี้ยแหละคนที่มีเอ่อเอาผมว่าฟ้าลิขิตไว้แล้ว
พี่อ้อยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาก็ไปเปิดธุรกิจเบเกอรี่นะขนมปังก่อนหน้านี้อยู่เยอรมัน แล้วก็มาย้ายมาอยู่ในเมืองที่ ฝรั่งเศสที่อยู่ใกล้ๆกับเยอรมันสตาร์บุกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้ฮะถามถึงประเด็นร้อนเลยที่ปอเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วก็ล่าสุดแซนก็มาสำทับว่าข้อมูลนี้จริง ในลักษณะที่ว่า ตัวเองเนี่ยหักหลัง ในการไปล้วงข้อมูลคดีแตงโม แล้วก็ไปบอกเขาว่าให้ ให้ข้อมูลไปโทษคนอื่นทั้งทั้งที่มันไม่เป็นความจริงนะครับทนายตั้มยืนยันว่าเรื่องนี้มันเรื่องไร้สาระ คนพวกนี้แค่รอจังหวะตัวเองล้มเพื่อต้องการจะเหยียบซ้ำเท่านั้นเอง
อ๋อ
นี่
บอกตอบสั้นๆแค่นี้
ครับ
ว่าไร้สาระ
หลายๆคนก็ตั้งคำถามนะว่าเออ
อืม
ทำไมปอถ้าเป็นที่ทนายตั้มบอกปอกับแซนเขาจะซ้ำทนายตั้มทำไม